ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Nitecore นะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายแล้วเป็นตะเกียงด้วยนะ เป็นรุ่น ไฟฉายยี่ห้อ Nitecore รุ่น LR70 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ บอกว่าชาร์จไฟไม่เข้า นะครับ ชาร์จไฟไม่เข้า แล้วก็เป็น power bank ไม่ได้นะครับ แต่ว่า โหมดฟังก์ชัน ใช้งานได้ปกตินะครับ โหมดฟังก์ชันหมายความว่าตัวโคมที่เป็นตะเกียงนะครับ ใช้งานตรงนี้ได้ปกตินะ นี่นะครับ นี่แล้วก็ขึ้นมีไฟสีแดง สีแดงปรับ เขาเรียกปรับโหมดฟังก์ชันได้ครบนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ปรับโหมดฟังก์ชันได้ครบเลยนะครับ อันนี้เป็นแดงแฟลชนะ กดค้างคือปิดนะครับ แล้วก็ กด นี่นะครับ กดค้างนะครับ ที่บอกว่า โหมดฟังก์ชัน ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ ว่า ตอนนี้ก็คือซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ซ่อมเสร็จก็คือกลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวผมลองชาร์จไฟให้ดูนะครับ ว่าจะขึ้นเป็นแบบไหน นี่นะครับ เวลาชาร์จนะครับ ทีแรกบอกว่าชาร์จไฟไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น power bank ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ นี่นะ เวลาชาร์จไฟสีน้ำเงินจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะวูบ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 ผมก็เรียกไฟไม่ถูก <laughs> ไฟมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ นะครับ เวลาชาร์จนะ แล้วก็เป็น power bank นะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดู จะทดสอบกับอะไรล่ะ โทรศัพท์ผมก็ <laughs> ถ่ายวิดีโออยู่นะ ได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ใช้เป็นหัว Type C to Type C นะครับ สายชาร์จแบบนี้นะครับ C Type C to Type C นะ เป็น Type C ทั้งหมด 2 ข้างนะครับ ไม่รู้ว่าเวลาชาร์จกับโทรศัพท์ไม่รู้ว่าเวลาชาร์จกับโทรศัพท์แล้วไฟมันจะขึ้นแบบไหน นะ ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่นะ อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองจิ้มกับตัวโทรศัพท์ผมแล้วกันนะครับที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย นะครับ นี่นะครับ เวลาที่เป็น power bank นะครับไฟเขาจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินค้างแบบนี้ อันนี้เป็น power bank ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ตัวเขาก็บอกอยู่นะเป็นแบตเตอรี่ 10,000 แอมป์ 3.6 โวลต์นะครับ36 วัตต์นะครับ Input 5.2 5 โวลต์นะครับ 2.4 แอมป์แล้วก็ 9 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ Output ก็คือจ่ายกระแสออกนะครับ 5 โวลต์ 3 แอมป์ นะครับแล้วก็ 9 โวลต์ 2 แอมป์ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ ถ้าเป็น power bank นะครับนี่ มันจะขึ้นเป็นสถานะ ไฟสถานะตรงนี้นะครับจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินค้างตลอดนะครับเท่ากับว่าตัวโทรศัพท์ผมที่ถ่ายรูปอยู่ที่ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ มันเขาเรียกอะไรมันจะ ชาร์จไฟอยู่นั่นเองนะครับถ้าเป็น power bank นะ แต่ถ้าลองเดี๋ยวผมลอง สลับนะ เดี๋ยวผมขอว่างก่อนนะครับปรับลงนะ เดี๋ยวผมขอลองสลับมาที่อันนี้เดี๋ยวผม ดึงสายไฟที่โทรศัพท์ออกนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาลองทดสอบชาร์จเข้านะครับโดยใช้อะแดปเตอร์นะครับ ในการชาร์จก็คือผมไม่แน่ใจว่า น่าจะชาร์จเข้าที่ น่าจะชาร์จไฟเข้าที่19โวลต์หรือเปล่านะ นี่นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นี่นะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะ ตัวนี้ของผมมัน65วัตต์นะครับ นี่นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะ charger นะครับ super charge นะครับของผมตัวนี้มันอยู่ที่65วัตต์ปรับไฟ auto นะครับปรับไฟ auto อัตโนมัติเลยนะ นี่นะเดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จดูนะ ขอปรับกล้องนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็น ชัดๆนะ อันนี้ผมเสียบที่Type C นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือ แบตเตอรี่เดี๋ยวปิดไฟก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยเวลาชาร์จเห็นไหมไฟมันจะวูบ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 แบบนี้นะครับ เวลาชาร์จนะ ชาร์จเข้าตัวมันเองนะไฟจะขึ้นสถานะ เป็นแสงสีน้ำเงินนะครับ กระพริบแบบเขาเรียกอะไรไฟกระสือเหรอ <laughs> เรียกไม่ถูกนะครับ แต่อันเนี้ยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ พอดีผมชาร์จทิ้งไว้แล้วนะ มันก็เลยเต็มนะครับ แอมป์มันก็เลยวิ่งน้อยนะครับ แต่เมื่อคืน ไม่ใช่แต่เมื่อคืนอันนี้คือผมทิ้งทำเสร็จไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็คือไฟในตัวเนี้ยมันหมดนะครับ มันหมดแทบหมดเลยอะนะผมก็เลยชาร์จทิ้งไว้นะครับ แอมป์ตอนนี้มันก็วิ่งน้อยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันยังคงเต็มอยู่นะครับ ตัวมันเองยังเต็มอยู่นะ ก็เลยแอมป์มันเลยขึ้นน้อยนะครับ แต่ไฟชาร์จเข้านะครับที่ 9 โวลต์นะครับ ข้างบนเป็นมิลลิแอมป์เป็นแอมป์ในกระแสแอมป์ก็คือกระแสการชาร์จนะครับ ว่าชาร์จเข้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็คือตัวไฟฉายตัวไฟฉาย เขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> โคมไฟนะครับ เป็นโคมไฟแคมปิ้งได้ด้วย แล้วก็เป็นไฟฉายด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันกระพริบแค่3ครั้งนี่คือ หมายความว่าแบตเตอรี่เต็มหรือเปล่านะครับ เนี่ย มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ กระพริบทั้ง3กระพริบแค่3ครั้งนะ ผมไม่มั่นใจเรื่องโหมดนะครับ ต้องไปลองศึกษาดูจาก YouTube ดูเนาะ แล้วก็ลองเปิดนะครับ อันนี้ไฟหน้านะครับ ถ้าเรากดเปิดไฟข้างที่เป็นตะเกียงนะครับ นี่นะ ตะเกียงของเขาทำออกมาถือว่าค่อนข้างสว่างพอตัวเลยเนาะ สว่างพอสมควรนะครับ นี่นะ ก็ มีขาแฝนนะครับ เวลาไปแคมปิ้งนะครับ แฝนบนเต็นท์ได้นะครับ บนเต็นท์ก็ได้นะ ถ้าหยิบออกมาปุ๊บ จะสลับมาเป็นไฟฉาย เรากดสวิตช์ข้างนะครับ มันก็จะ ตัดการทำงานสลับโหมดนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแบตเตอรี่ใช้กระแสมากเกินนะครับ แบตเตอรี่จะได้ไม่เสียเร็วนะครับ ข้างในเป็นแบตเตอรี่ 21700 นะครับ 2 ก้อนสำหรับตะเกียงไฟฉายตัวนี้นะครับLR70 นะครับ โอเคสำหรับเจ้าตะเกียงไฟฉายนะครับ Nitecore นะครับ LR70 นะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมส่งกลับหาเจ้าของได้แล้วเนาะก็พี่ๆได้สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ สวัสดีครับผม